สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาอัปเดตนะคะ เกณฑ์การสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ ซึ่งแต่ก่อนนี้นะคะ จะสร้างรายได้ได้ก็ต่อเมื่อระบบเนี่ยได้มีการเชิญเรานะคะ ให้เราตั้งค่าซึ่งมันไม่ได้ระบุเกณฑ์แน่นอนนะคะว่าจะต้องได้ผู้ติดตามเท่าไหร่ หรือได้ยอด engagement เท่าไหร่ มันแค่บอกว่าเดี๋ยวมันเชิญมานะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเพจผู้ติดตามเนี่ยไม่กี่พันก็ได้เชิญแล้ว แต่บางคนเพจผู้ติดตามหลายแสนหรือเกือบล้านเนี่ยก็ยังไม่ได้เชิญนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเฟซบุ๊กเนี่ยได้มีการอัปเดตเครื่องมือการสร้างรายได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งในหลายๆ user อาจจะไม่ขึ้นแบบพี่แนนนะคะในหลายๆเพจหรือหลายๆโปรไฟล์นะคะ หรือบางเพจนะคะอาจจะขึ้นสำหรับใครที่จะเช็คดูว่าเพจเราขึ้นว่าเราอยู่ในคุณสมบัติแล้วหรือยังเนี่ยนะคะพี่แนนก็จะสอนนะคะว่าจะต้องเข้าตรงไหนแล้วก็ดูเช็คคุณสมบัติตรงไหนนะคะ ซึ่งจากล่าสุดนะคะที่มันอัปเดตเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ยมันให้เราเข้าเกณฑ์เนี่ยก็คือ 10,000 ติดตามนะคะ 10,000 follower แล้วก็ยอด engagement ในการเข้าถึงภายใน 28 วัน จะต้องได้ 150,000 นะคะการเข้าถึงนะส่วนจะเช็คอย่างไรเข้าไปดูเลยนะคะให้เราเนี่ยทำการสลับโปรไฟล์นะคะให้มาเป็นเพจซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดไปที่dashboard นะคะมืออาชีพของเพจเรานะคะเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าสร้างรายได้นะคะพอกดคำว่าสร้างรายได้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาเราจะเห็นคำว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะแล้วเราก็กดไปนะคะพอกดมาแล้วนะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้าเกณฑ์การสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันระบุแล้วว่าจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ซึ่งมันติ๊กถูกไปแล้วนะคะ อาศัยอยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็สร้างเพจหรือโปรไฟล์นะคะ มาอย่างน้อยเนี่ย 30 วันขึ้นไปนะคะ แล้วก็โพสต์คลิป Reels อย่างน้อย 3 รายการในช่วง 90 วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามอย่างน้อยเนี่ย 10,000 follower นะคะ ตอนนี้มีอยู่ 96 คน แล้วก็ยอดดูนะคะ หรือ engagement เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 150,000 ในช่วง 28 วันที่ผ่านมาคำว่า 28 วันที่ผ่านมาก็คือในช่วง 28 วันล่าสุดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเลยเดือนไปเนี่ย มันก็จะนับทบใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ จนเอาง่ายๆนะคะ ภายใน 28 วันเนี่ยจะต้องมี engagement เนี่ยอย่างน้อย 150,000 ขึ้นไปถึงจะได้รับเชิญการสร้างรายได้จากเนื้อหา ซึ่งแอดมินมองว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ง่ายมากๆนะคะ เหมือนจะง่ายกว่าทุกๆ ครั้งที่เคยตั้งมาเลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะใช้ยอดวิวนะคะ60,000วิว 600,000 วิวอะไรเงี้ย ที่ครั้งแรกสุดที่แอดมินเปิดรายได้เลยนะคะ ที่เป็นโฆษณาใน stream เนี่ยเขาใช้ 30,000 วิวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น600,000 นาทีนะ แล้วก็อันเนี้ยคราวนี้ไม่ได้นับอย่างอื่นนับแต่ยอด engagement อย่างเดียวนะคะ หมายถึงว่าทั้งข้อความรูปภาพหรือคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ จะดูแค่ engagement อย่างเดียว ก็ใครที่เข้าเกณฑ์ตามนี้นะคะ ก็จะขึ้นตั้งค่าให้เห็นนะ แบบนี้เลยนะคะ